โคกหนองนาคุณค่าบ่เคยเสื่อมสูญสร้างความสมดุลพอเพียงมั่งคั่งยั่งยืนตามรอยพ่อสานต่อไว้เป็นจุดยืนธรรมชาติจะได้กลับคืนฟื้นฟูเศรษฐกิจชีวิตมั่นคง มาสืบสานร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง ให้รุ่งเรืองศรีวิไลดังใจประสงค์เดินก้าวผ่านเติมฝันมีสุขดำรงสมดุลต้นทุนหนุนส่งทฤษฎีพระองค์ยิ่งใหญ่ไพบูลย์ ภูมิปัญญานี้มีค่ามากมายยิ่งนัก เห็นประจักษ์ยิ่งยิ่งกว่าภาษา แผ่นดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานาอยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล พอเพียงเพียงพอต่อคนทั้งพ้องแผ่นดินทองพืชพันธุ์แบ่งปันเกื้อกูลจิตอาสาเรามาจับมืออุดหนุนก่อร่างสร้างความสมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเจือจุนให้มั่งคั่งยั่งยืน ภูมิปัญญานี้มีค่ามากมายยิ่งนัก เห็นประจักษ์ยิ่งยิ่งกว่าภาษา แผ่นดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานาอยู่ดีกินดีทั่วหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ มาเอามือกิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะครับ อยู่ที่แปลงครัวเรือนต้นแบบของคุณพ่อคำบังโลคำนะครับ อ่าอยู่บ้านดอนชาดตำบลแม่กอนอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อมื้อนี้อ่านพตพนามาเฮ็ดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีซอยรู้สึกจั่งใดแหน่ครับพ่อมื้อนี้
เดี๋ยว
มื้อนี้เนาะครับก็รู้สึกว่าดีใจครับ เพราะว่าเพิ่นได้มาเบิ่งนำเนาะ
ครับผม
ว่าดูแลการปลูกต้นไม้การ
ครับตามมาเบิ่งพ่อเพิ่นปลูกหยังไว้แล้วครับตอนนี้ก็เป็นน้อยนาเนาะครับเนาะ
ต้น ครับต้นน้อยนาต้นงัว
บักเขียบครับบักเขียบบ้านเฮา
ม่วงเนาะครับ
มีต้น มอนเนาะครับเนาะมอน
ม่อน ต้นม่อน
ต้นบักฮุงเนาะครับนี่
ครับ อ้าว
อ๋อ อ้าว มีการปลูกหญ้าแฝกเนาะครับเนาะ
เอาแบบ
กันกันดินพังเนาะครับ
หญ้าแฝก ครับ
อู้ปลาไหลครับพ่อ
เป็นตะออนซอนนะครับป๋า
อันนี้คือบ่อปลานิลครับ
อืม
เลี้ยงปลานิลครับ บ่
โอ้มาถ่ากินเนี่ย
อันนั้น คือตัวประมาณ
โอ้
พ่องนี่เป็นปลานิลเนาะครับ
ว่ะ
แม่นฟ้องปลานิล
เนาะ เป็นตะออนซอน
ถามมันอันนี้ หลายอยู่ในนี้ปลานิล
ครับ
มันมันบ่เห็นยุ่มขึ้นมาเลยครับมันยุ่มมันเวิ้งใหญ่เลย
ครับก็ สำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวขอตัวนะครับ ไปเฮ็ดงานซอยหมู่ซะก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ครับผมครับ
ที่ให้ความร่วมมือกับอ่าอำเภอสามัคคีแล้วก็เรื่องสัมภาษณ์ของเรานะครับ สำหรับแปลงต่อไปนะครับเราจะไปลงแปลงใดหรือว่าตำบลใดครับอ่า อ่าติดตามพวกเราได้นะครับทีมนมตอำเภอพะนาครับ สำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
แผ่นดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานา อยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล พอเพียงเพียงพอต่อคนทั้งพ้องแผ่นดินทองพืชพันธุ์แบ่งปันเกื้อกูลจิตอาสาเรามาจับมืออุดหนุนก่อร่างสร้างความสมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเจือจุนให้มั่งคั่งยั่งยืน